โอ้ย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ตัดผมให้ยายสามคนวนไปเนาะค่ะ ฟังเสียงยายตำหมากกับเสียงเว้านัวหัวม่วนกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนกว่าสิแล้วค่ะ
ผมผมหน่อยๆนี่บ่ต้องหากิบหาอีหยังติดยากอะสอน ตัดชึบๆเลย
เออ
ผมมันน้อย <laughs> ผมน้อยบ่ต้องแบ่งผม
เออ
<laughs> บ่มีการ
นับมือมันสิหน่อยละ
บ่มีการแบ่งผมอืม
อันมันลน
ไม่มีการแบ่งผมนะคะ ตัดได้เลย
อืม จะตัดให้ไม่ยากค่ายัง
ทรง
หนีบกวดกวดไปโลดเด้
ทรง ทรงตามใจสร้าง
เออ อย่าตีว่าฉันดอกว่าฉันบ่ได้
<laughs> ถูก ทรงตามใจช่าง
มัก แง่งแวนแล้วมองใดมันบ่ดีจะบอกว่าฉันดอก
<laughs>
กูบ่ตีมึงดอกก่อนเพิ่นว่าขอมึงอย่าหนีบหูกูบ่อยว่ากันหนีบตวดห้องเหลือโดดไปได้
สอนบ่ตัดบ่
ก็จะตัดอยู่
ก็ยังตัดอยู่
ย่ามึงงากมึงอย่า
ถ้าบ่มีลูกค้ามาสิตัดให้เด้อ
เออ
ถ้ายากก็บ่ได้ตัดเด้อ
เออก็ ก็นี่ก็
อ่า
ไม่ไปตัด
ถ้ามีก็บ่ได้ตัด
อืม คือมืดใช่ล่ะ คือบ่แจ้ง
พายุใหญ่สิมาน่ะสอน
ฮะ
เขาว่าพายุมันสิมามื้อนี้บ่แม่นบ่
ว่าสิมาแต่มื้อวานตัว
อ๋อ
มันสิยี่สิบสี่
ลูกเมื่อวานถูกหลอกโอ้ยมันมันไปทางอื่นแล้ว
มันไปเกาะให้หลับมันก็
มันบ่มันประเทศไทยนี่แหละมันไปท่วมอยู่ไสนอวังเสาร์เบิ่งข่าวอยู่
บ่
อืม
มันคนละหน่วยเลย
มันคนละหน่วยค่ะบ่มีหลายหน่วยติ
อืม แดดออกกระเหลี่ยมตา
แม่น เหลี่ยมตาเลยนี่ฟังนี่เหลียวบ่ค่อยเห็นเลยนี่
อืม
ตัดหูคักๆ
เอาไปแกงใส่
<laughs> ตัดหูคักๆ
เอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก
เหลียวบ่เห็น
หนวกแล้วยังสิตัดหูอีก
อืม
<laughs> หูมันหนวกตัดทิ่ม
หูหนวก
หูกับหนวกเว้ากันก็บ่ค่อยฮู้เรื่อง
บ่เด้อ
<laughs> บ่เด้อ
ใส่เครื่องมันก็เป็นสวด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 
บ่
ใส่เครื่องยายก็รำคาญ
บ่รำคาญมันได้ยินก็ไข่เด้
มันได้ยินได้ยินอยู่มันเป็นสวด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 
สวดสวดอันอยู่ในหู
อืม
อืม
มันก็สิได้ยินบ่ค่อยชัดดอกนะสอน
เออ
น้อยผัดรถแล่นมากก็บึนบึนอยู่ในหู
บ่
อืม
อืมก็บ่ดีปานใดติกัน
อืม
เพราะว่า
จั่งใดมันก็บ่คือธรรมชาติล่ะเนาะ
อือ แม่นปล่อยมันหนวกอยู่นี่ล่ะเว้ากันแง่งๆเอา
คันเขาว่าเขาเว้าแรงเราก็มันก็บ่ได้ยินเนาะ
แล้วแกได้ยินปากเขามุมมุมมุมแล้วเขาว่าหยัง
อัน ลางเที่ยเออลางเที่ยคุยกันนะสอน เฮาก็เว้าสองรอบไปแล้ว
เออ
เฮาก็อันลางเที่ยเฮาเว้าแล้วเฮาต้องฟัง
เออ
ว่าสิมีสัญญาณตอบรับอีหยังบ่
เออ
แค่จั่งใดมันบ่ได้ยินเนาะ
เออ
ก็อย่ามาโทษ
กันได้ยิน
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
นี่แหละเพิ่นว่า อันเฒ่าแก่แล้วเนี่ยเหี่ยวหนังย่านหูตาเสียก็บ่คือยังน้อย มันแม่นความเพิ่นอีหลี
เป็นผญาบ่
ก็เป็นพญาก็คือเพิ่น เปรียบเทียบให้ เฮานี่ล่ะ ก็คือเพิ่นว่า เฮา ตักบาตรหยาดน้ำนี่ล่ะ ไผเฮ็ดก็
งามแล้วบ่นะสอน
งามแล้วล่ะ เฮ็ดเพ้อเว้ออยู่
บ่งามก็
อยู่ฝันถุงเฮ็ดละโงก
บ่งามก็ว่างามเอาตัว
จักบ่อนหั้นบ่อนดีเว้ยก็บ่ว่า
อืม บ่บ่
ก็จักสิตีจังได ของเขาเป็นสร้างเขาก็ดอก
อืม
บ้างมีตัดมึงโลกออกหมด หัวก็ได้ตัดผมมือนั้นว่าจัน หัวขวนกัน แม่ยาท่องก็ตัดผมงามเด้อ ผู้เฒ่าเฮาตัดผมทรงดอกทมแต่กี่แม่
ข้อยว่าเฮ็ดให้มันสิ เพียงเพียงตั้งตั้งบ่ให้มันตุลุยตุลุย
เออ
เนาะ
แม่น
ของไผ
งาม เฮ็ดอัน
ของน้าสอนนี่บ่
ทั้งบนหัวมันสิเพียงเพียง
อืม บ่ให้มันยาว
เออบ่ให้มันอั่น สวยขึ้นนำหัว
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นตัดเพิ่นนั่น ตัดทั้งใต้เด้ก่อน
เออขึ้นทั้งไต
เพิ่นเอาหวีโศกขึ้นแล้วเพิ่นก็ตัด
เออโศกขึ้นโศกขึ้น
ตัดทั้งตีนผมไปก่อน
อันพอดีอัน คิดว่ามันบ่มีผล <laughs> อิหยังยาย คิดว่าบ่มีผลอิหยังดอกทั้งใต้กับทั้งล่างมันบ่เกี่ยวกัน
บ่บ่พูดผมดอกทมผู้เฒ่า
ว่าเพิ่น อ๋อดอกทมผู้เฒ่า
อ่า
เออ
อืม เพิ่นโศกหวีขึ้นจั่งซี้เพิ่นก็
เออ
อืมอ๋อ
ตัด
อ๋อนี่เด็กก็นี่เด็กก็ค่อยโสม
บ่เพิ่นอั่นตัดทางหลัง
โสมทั้งล่าง
เออโศกเออ
ก่อนเออนั่นล่ะ
อืม
โศกขึ้นจังซี่
เพิ่นตัดทางหลังก่อน
เพิ่นก็เอาแวนให้กันแย่งกัน
อืมอืม
กะตีกันบัด อันนี้หูเด้อ
ถึกใจบ่นะสอน ถือถึกใจบ่ทรงผมเจ้าของ
เออถือกอยู่ ถือกอยู่
อ่า นี่ก็ตัดแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือยอมเหลือยอม เปลี่ยนสีจะเปลี่ยนสีผมใหม่นะคะ ส่วนยาย
นั่ง นั่งดีๆได้อเจ้า
สอนไม่เปลี่ยนค่ะ ชอบสีนี้มาก
เหมือนเดิมบัด
ทำได้สิเขามาจะบอกเขามา
เอาพลาสเตอร์ได้ตั้งห้าบาท
ก็ฮู้ว่าเมียโตเป็นบ้าแฮง <laughs> ก็ฮู้ว่ามันเป็นอยู่ตั่ว ยังสิเฒ่า
ยายแปลงโฉมมาแล้ว <laughs> เป็นสาวแล้วค่ะ เป็นสาวแล้ว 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 เป็นสาวแล้วสวยด้วย
สาวสาว
อ่า
สาวหกสิบขึ้นเจ็ดสิบขึ้น
<laughs> ชอบไหมยายชอบไหม
ชอบ
<laughs>
ชอบชอบ